อ่าก็สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube แล้วก็ชาวรถไถ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับ ช่างต้อม ตอเกษตรยนต์ครับ วันนี้เราจะ มาพูดถึงเรื่อง ไถนาครับ ราคา ไถนาแปลงอย่างนี้ วันนี้รับมา รับงานมาไร่ละ สองร้อยห้าสิบครับ พี่น้องชาวรถไถ มีความคิดเห็นเป็นไงครับ กับการไถนาสภาพแบบนี้ ราคาอย่างนี้ นี่วันนี้ติดเป็นรอบที่สามนะครับ นี่ก็ เกิดจากการ ข้ามคันนาครับ แล้วก็ท้องรถไปค้างครับ ก็ลงไว้ให้ดูครับสำหรับคลิป เพื่อ มี พุ่นไปยืนอยู่วางสะดำพุ่น มึงอย่าเดียนมึงอย่าติงอย่าติง แปลงนาก็เล็กๆครับ แปลงนาเล็กๆตรงนี้ครับเนื้อที่ที่เห็นนี่ เจ้าของนาบอกว่ายี่สิบสี่ไร่นะครับ ไปถึงนู่นครับ อันนี้ก็มากันสี่คันครับ ทำนาปีนี้ลำบากครับ ฝนมาไม่หยุดครับก็เลยต้องไถสภาพแบบนี้ครับปกติ ปกติไถบวกปั่นนี่ก็ ไร่ละห้าร้อยครับ บักขี้เมาหาย เอาแล้วครับมีการคัดท้ายหายเกิดขึ้นครับ สำหรับ นี่เป็น ไถตอนนี้ไถอยู่โซนสกลนครครับ ไม่รู้ว่า พี่น้องโซนอื่นไถกันไร่ละเท่าไหร่ครับ ไถบวกปั่นครับถ้าเป็นนาแห้ง แถวนี้รับกัน ทั้งไถทั้งปั่นครับถ้าเจ้าเดียวไถถ้ารถคันเดียวไถก็ ประมาณ ห้าร้อยครับ ก็เจ้าของนาก็ก็เห็นใจเจ้าของนาครับ เพราะว่า ราคาข้าวไม่ค่อยดีครับ แต่เจ้าของนาก็ ขอให้เห็นใจรถไถบ้างนะครับ บางที่มันก็หล่ม บางที่มันก็ ไถไม่ได้ครับ นี่ก็แปลงนาครับ เล็กจัดครับ กลับรถยังจะไม่พ้นตัวรถเลยครับ ก็ขอความเห็นใจนะครับ เจ้าของนา ก็เห็นใจชาวรถไถบ้าง <coughs> รถไถนี่ น้ำมันก็แพงครับช่วงนี้ ปั๊มน้ำมันเขาก็ไม่ลดราคาให้นะครับ แล้วก็อะไรเรื่องอะไรเขาก็ไม่ได้ลด ก็โปรดเห็นใจครับ ถ้า คิดว่าไถแพงก็ ลดพื้นที่ลงครับ ลดพื้นที่การทำนาลง เพราะว่า รถไถนี่มันค่าใช้จ่ายมันลดไม่ได้นะครับ ค่าใช้จ่ายวิทย์ ล้อยางก็ขึ้นราคา น้ำมันก็ขึ้นราคา ค่าอะไรตอนนี้ก็เริ่มขยับขึ้นแล้วครับ นี่ครับสภาพแปลงนา แทบจะไม่เห็นเป็นสภาพคันนาแล้วครับ เจ้าของนาบอกว่าไม่หล่มไม่หล่มครับ ก็ วันนี้ก็เลยมาสี่คันครับ เพราะว่าคิดว่ายังไงยังไงก็หล่มแน่นอนครับ ติดหล่มแน่นอน นี่ครับ วันนี้ผมขับ แอล สามสี่ ครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด อ๋อมันแปลงนาเล็กครับ ผมก็เลยโค่นต้นไม้ออกแล้วครับ ขนาดแค่เอาแค่กลับตัวรถก็ยังไม่ไหวแล้วครับ ดินก็หนืดก็นี้เลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถึงเจ้าของนาครับ ก็ได้โปรดเห็นใจ พี่น้องชาวรถไถของเราด้วยนะครับ ค่าใช้จ่ายหลายอย่างครับ ทั้ง ภาระหนี้สิน เรื่องค่าอะไหล่ค่าน้ำมันค่าซ่อม ก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยครับ ตรงไหนแถมได้ก็แถม ตรงไหน ติดลมลงไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยครับ คลิปนี้มาไม่เยอะครับ ก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ อย่าง สุดท้ายก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ นี่ก็ไม่มีสาระอะไรมากครับ คลิปนี้มาให้ดูบรรยากาศการไถนาครับ นาตมนาปี อาการติดลมก็เยอะครับ ปีนี้เทศกาลติดลม อ่าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ